คือบอก <laughs> สองขึ้นไปเออแต่วันนี้เบาๆดูสิมีทั้งถุงถั่วอะไรก็ไม่รู้อยู่ในกระเป๋า
มามีค่ะ
<laughs> นี่คือความซกมกของอาจารย์ป๊อปปี้เลิฟนะคะในกระเป๋านี้ก็มีอาหารกล่องด้วยนะคะ <laughs> ไอ้โบมันชอบพี่เล็กเสยว่ะ เขาล่อสาวบ่อยเขามีเทคนิคเยอะ
มีเทคนิคในการมีเทคนิคในการหลอกล่อสาว
นะ
จากคุยจากได้ อะไรนะ
หนูเอาไปข้างนอกไม่เป็น โพซาเซ
ตีมือ
รอไหมล่ะฮะ เอ้ยโบมันชอบคนหล่อสวัสดีค่ะอาจารย์ก่อนลูกสวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์ทุกท่านเลยหนู
อาจารย์
นู่นอาจารย์ทางฝั่งนู้นด้วยเหรอ
ศิษย์เก่ามอบนหมดเลยครับอาจารย์
อะไรมันคืออะไรนะเนี่ย เรื่องแม่งตัวเด็กน้อยว่ะ
พ่อกับแม่
เฮ้ยเชื่อนะเนี่ย
นอนหลับ ใส่ใต้เตียงเขานะ
เอาจริงเอาจริงพี่เล็กร้องเพลงพอนะเนี่ยอย่าให้ร้องหลับ
เล่นของโลก
ยิ้มหวาน หลอกลวงเด็กต่ำกว่าสิบแปด
ที่ไม่ทันที ว้าว กินไอจีมันเลยที่เจอในโลก ไหนอีกคนหนึ่งนะอยู่ไหนคนนี้ กินไอจีมันอร่อยที่สุดในโลก
รู้จักล่อลวงเด็กเสยป่ะ
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมอ่า เป็นไงมาทำอะไรกัน
หาเที่ยวเจะมีสวัสดีค่ะอุ้ย
เจ้าหมิง เจ้าหมิงมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ
งานประเพณีแห่เทียนพรรษานะคะ
เกี่ยวกับสิม
อะไรคือซิม
จากสืบทอดกันมาสู่ก็จะมีกิจกรรม
มาไงกี่โมงพี่เล็ก
มาแต่เช้าพรุ่งนี้ก็มาสิพรุ่งนี้ก็บ่ายมีประกวดร้องเพลงด้วยป๊อปก็อย่าให้มันกินเยอะเข้าใจป่ะ
รอบชิงชนะเลิศการมอบรางวัลการประกวดนะคะ ภาษาประเภท ติด
มันกินเยอะมันก็เหนื่อยเออ
เนี่ย จะไปทำกันที่วัดศรีประดู่
ฮะเหนื่อย
เออ
นะคะทุกๆปีนะคะ
กินด้วยคำหนึ่งแล้ว
แต่
ไอ้นี่
ในงานนี้นะคะเรายกเรายกมาไว้ที่
หวัดดีหวัดดีป้ากับลุงหรือยังอ่ะ
ศูนย์การค้า
มาสวัสดีค่ะพี่เปียก
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ
นู่นไปหวัดดี
พี่บ
ในวันพรุ่ง
ป้ากับลุง
วย
นี้
หรือยัง
ท่านใดที่
บวยสวัสดีค่ะพี่บวย
สนใจนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ก็สำหรับ
จะตายละ
สวัสดีครับอาจารย์
ในวันนี้ขอปิดกิจกรรมบนเวที
โอ้
อ้าวทำไมเขาถึงได้มามาอุบลอ่ะพี่เล็ก
ณตอนนี้นะคะขอขอบพระคุณทุก
เอ็มโอโซนี่เอ็มคะ
ทำไมได้มากันพวกพี่ก็ได้เปิดหูเปิดตาอ่านึกว่าพกแฟนมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
ท่านมากนะ
ไหนลองลองกินท่า ท่านี้หน่อยสิจีโบกินท่าไอติมที่อร่อยที่สุดในโลกอ่ะทำเป็นป่ะ ดูคอยดูนะ มาเดี๋ยวลุงจะถ่ายให้ ไอศกรีมที่อร่อยที่สุดในโลก นี่คอยดูนะ
อันนี้เป็นคุณครูของปาปานั่นเนี่ย อ่าบอกดิอากิน
สาม สอง
กินอะไรดิอ่ะสวัสดีค่ะพี่ติ๊กจิโบเจมิงสวัสดีค่ะพี่ติ๊ก
ที่ว่าเทาจากไหนดูเนี่ยเออมันโตขนาดนี้แล้วเจ้าของนม
พี่ออสหล่อ ยิ้มหวาน
เอาแล้วที่ ไม่ยอมไม่ไม่กล้าเว้ย อะไรวะ จีโบเอาเจียหมิงดีกว่า
อะไรเอง
เจียหมิง
ไอติมที่อร่อยที่สุดของเรา
กินไอกินไอติมที่อร่อยที่สุดในโลกกินยังไงลูก งงเลย
<laughs>
ไหนดูฟันที่หน่อยตรงฟันตรงนี้มันดำๆเป็นไรหรอ เออไหนดูสิ อ่า แล้วกลับยังไง อ๋อ แล้วถามนั่นยังถามคนเล็กยังเรื่องชีแบบถามยัง
เขาไม่ค่อยอยากไม่ว่าแถวเนี้ย กินไม่หมดว่ะ
ใกล้บ้าน ไม่ถ้า
ทิ้งขยะก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดินมานะ ดูลูกนะ
หนูอยากทำท่าถ่ายบ้าง มามีหนูอยากทำท่าถ่ายบ้าง
คือบอก <laughs> เอาไอติมมาเนี่ย
ส่องดูดิมีอะไรข้างใน
ส่องขึ้นไปเออ
เป็นไรไหม
ไม่เห็นอะไรเลย ดำดำ
<laughs> ถ้ายังไม่เปิดเครื่องถอยลงมา เช็ดปากด้วยโบระวังแต่วันนี้เบาๆ
มามีค่ะยิ้มแล้วข้างใน
ข้างในไม่มีอะไรโลกเป็นกล้อง
อย่าไปยุ่งอย่าไปใกล้นะ เอาไปทิ้งก่อนนะแป๊บนึง เห็นไหมเนี่ยถ้ากล้องตัวใหญ่อย่างเงี้ยมันต้องใช้กระเป๋าใบใหญ่ๆอย่างนี้ถ่ายดูสิมีทั้งถุงถั่วอะไรก็ไม่รู้อยู่ในกระเป๋า <laughs> นี่คือความซกมกของอาจารย์ป๊อปปี้เลิฟนะคะ
เย่เปล่า
มีถั่วด้วย
มีถั่วด้วย
เอาดิลูกกินได้
กินได้ไหม
กินได้
เออ
ในกระเป๋านี้ก็มีอาหารกล่องด้วยนะ
พี่ให้เลยพี่ให้เป็นรายเดือน
ทำไมพี่ใจดีแท้ กำลังคิดได้
เอ้ามันก็เหมือนเราหรือเปล่าเนาะ
มามีหนูกินเลยนะเหมือนกาแฟ
หนูจะขึ้นไปเต้นนะ
จูจี จีโบก็ต้องมาหาเจ๊สิปักปัก
น่ะดูเขาเต้นสวย
โพซาเซ บางเขาสวัสดีค่ะ
ตีมือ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 
ไป สวัสดีค่ะก่อน ไว้สวยๆไว้สวยๆกับพี่เล็กสิคะ
ถั่ว ถั่วเขาเรียกถั่วอะไร ถั่วอะไร
ถั่วปากอ้า
ไม่ใช่
ถั่วต้ม
ถั่วอะไรที่มันขึ้นไปอ่ะ สู้กับยักษ์อ่ะ
ถั่วยักษ์
ถั่วยักษ์
ใครใครเป็นผู้ฆ่ายักษ์
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
อ่า เอาไปที่บ้านปุ๊บตอนแม่หลับน่ะกับพ่อหลับเอาไปไว้ใต้เตียง รถ พ่อกับแม่ก็จะขึ้นไปบนฟ้า ไปจับไก่ทองคำ
เฮ้ยเชื่อนะเนี่ย
เอาจริงๆนี่นี่ห้ามกินนะมิดนี่ห้ามกินนะ
เชื่อนะเนี่ย
เชื่อเปล่าใส่เป๋าไว้ไหนเป๋าอยู่ไหน ไหนเป๋า เออใส่เป๋าไว้เวลาแม่กับพ่อนอนหลับ ใส่ไว้ใต้เตียงเอาน้ำรด
เอาจริงเอาจริง
เดี๋ยวนู่นมันขึ้นไปนู่นเลย
โบเชื่อไหมโบแกะกินแล้ว
โอ้โห ไม่ได้แล้วหลอกไม่ได้แล้ว
มาขยับมานั่งดูตรงนี้ลูก
ไปนั่งใกล้ๆพี่เล็กทำงานลูกห้ามตดนะพี่เล็กองศาพอดีเลยเนี่ยห้ามตดนะเนี่ย ไอ้โบมันชอบพี่เล็กเสยว่ะ เขาล่อสาวบ่อยเขามีเทคนิคเยอะ
มีเทคนิคในการมีเทคนิคในการหลอกล่อสาว
จริงนะ
จากคุยจากได้อยู่ ไปเที่ยวไหนมาเฮ้ยไปไปนั่นก็ยังเขาคอยังเห็นที่พี่โพสต์ไหม
เห็น
สวย
คือหมายถึงว่า
พระห้าองค์น่ะสวยเนาะ
มันเป็นช่วงหรือเปล่าที่มีหมอกอ่ะ
ได้ไปตักหมอกันไหม
ออกตลอดไป
สวยเนาะ
อืม ตักหมอมันก็ ร้านก็อะไร
กินชาเฉยๆแหละเนี่ย
แต่ว่าไปแถวนั้นเป็นเบาหวานป๊อป
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่งทริปทริปทุกอย่างมันเป็นการแวะกินกาแฟ
เออใช่
กาแฟไม่ต้องห่วงเลย
เออจริงๆ แต่อันนั้นสวยจริงๆเนาะพระห้ารูปเรียงกันอะเนาะพี่เล็กเนาะ
พระห้าพระองค์
เออพระห้าองค์อ่ะ
สวยสวยยอมรับ
มันก็จะไปงอกในตูด
เออใช่ลูก พอเราไป
<laughs> งอกในตัว
ก็จะไปนอกในป่า
พอเราไปเข้าห้องน้ำมันก็จะ อย่าให้มันโดนน้ำนะ มันโดนน้ำหรือยังน่ะ เอ้าจะกินเลยเหรอ ไม่เอาไปให้นั่นน่ะวางใต้เตียง
หนูเอาไปข้างนอกไม่เป็น
ป้ากับม้า อะไรนะ
หนูเอาไปข้างนอกไม่เป็น
เอาไปข้างนอกไหนลูก
มันจำได้ไหมเนี่ยที่เราไปไปเจอที่ห้องไงจำได้ไหมจำพี่เล็กได้ไหมที่เราไปเจอที่ห้อง
จำได้ ที่ไปอยู่มอบนอ่ะจำได้ไหม
ไม่ได้ จำไม่ได้เลย
จำได้พี่เล็กเล่นคอม
เออหล่อไหมเนี่ยหล่อไหมหล่อไหม
เยอะ
ผู้สาวเยอะได้เนี่ย
ผู้สาวเยอะไหมเนี่ย
ไม่มี
เยอะไหม
น่าเห็นไหม
ผู้สาวหลายเนี่ยรู้ไหมหน้าตาเนี่ยเห็นไหมหล่อ
อย่าเยอะ
อ๋อ
ผู้สาวเยอะ
เยอะ
หล่อไหมล่ะฮะ เอ้ยไอ้โบมันชอบคนหล่อนิสัยมันนั่น ไอ้โบมันชอบคนหล่อ
พรุ่งนี้มาไหม พรุ่งนี้มาช่วยไหมช่วยลุงไหมหรือช่วยพี่
พรุ่งนี้อีกวันบอก
นี่วันมาช่วยพี่มาช่วยพี่เล็กไหมพรุ่งนี้
เชื่อพี่
มาช่วยหรือมาก่อกวน
โอ้ยพรุ่งนี้มีพรุ่งนี้มีประกวดร้องเพลงนะ มีประกวดร้องเพลง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ก่อนลูกสวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์ทุกท่านเลยหนุน
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวยๆนู่นอาจารย์ทางฝั่งนู้นด้วยเหรอ
สวัสดีอาจารย์ ศิษย์เก่ามบนหมดเลยครับอาจารย์ ไม่ดี
พี่เล็กร้องเพลงพอนะเนี่ย
เออ
อ่ะ
อย่าให้ร้อง
อย่าให้ร้องเชียว
หลับ
ให้ฟังหน่อย
เฮ้ยมันต้องมีไมค์สิไมค์อยู่ไหนอ่ะ มีไมค์หรือเปล่า
นี่ไงใส่เลย เอาเร็วๆทำมาให้พี่เล็ก
เอาเพลงอะไร กุ๊กไก่
เอาเพลงเพราะเพราะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรก็ได้
เฮ้ยเพลงอะไรดีวะ
มามีมาน้องจะใส่
ไม่ต้องใส่ระดับปรมาจารย์แล้วไม่ต้องใส่เสียงเข้าอยู่แล้ว
เสียงอะไรเหรอ
มันจะใส่ไมค์ให้พี่เล็กก่อนว่า
อุ้ยนี่มีของเล่นใหม่ใช่ไหม เห็นไหมเมื่อกี้โพสต์แบบนี้สามร้อย
เห็นไหมนี่เห็นเห็นแหวนพี่เล็กไหมเนี่ยเท่ไหมเนี่ย
พี่เล็กเล่นเล่นของโลก
เล่นของเห็นไหมนะอะไรมันคืออะไรนะเนี่ย
อันนี้คือ
พี่เล็กแม่งตัวเด็กๆน้อยว่ะ
เลนแห่ง เทพเจ้าสายฟ้า
โอ้เลยร้อยแปดสิบองศาสามร้อยหกสิบ
อ่า
แหม
หรือเราจะลองดูไหม ลองดูสักช็อตไหม
ของเล่น
ถือไว้
คือเขา
อ่าเราต้องให้ความร่วมมือกัน
อย่าทำตกนะลูกมีไม่มีเงินซื้อนะ
เอ้ยมีเองเงินเยอะจะตาย
จับดีๆนะ
<laughs> มีเอง
มีเอง
อ่า
ดูสิสามร้อยหกสิบองศาเลย
เดี๋ยวเจียหมิงดูนะของเล่นของ ของอะไรดีของพี่เล็กอ่ะพี่กับพี่เว้ย
เอาไว้เอาไว้หลอกล่อสาว
เออพี่เล็กเอาไว้หลอกล่อสาวนี่เห็นไหม
มาถ่ายรูปด้วยกันไหมอะไรประมาณนี้
ไอ้ไง
เออเวลาโตขึ้นเนี่ยต้องระวังนะเวลาหนุ่มๆบอกอ่ะ
ไอ้เห็นไอ้เห็นไอ้หัว
เข้ามาปั๊บ
ไม่ได้ว่าหัวเหม็ง
เอาหนูสวยๆนะพี่เล็ก <laughs> ยิ้มหวาน
ยิ้มนะสามสอง เดี๋ยวมันต้องกดตัวนี้ แล้วเสร็จเรียบร้อย
รู้ไหมเวลาโตขึ้น หนุ่มๆบอกว่าเนี่ยมาถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยจะสไตล์พี่เล็กเลยนะลูกรู้ไหม
เป็นยังไงลูกเขาท่าไหม เห็นมามีไหม
อืม
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ยะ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 
โอ้หลอกลวงเด็กนะเนี่ยหลอกลวงเด็กต่ำกว่าสิบแปด
เอ้ ยไอ้ งงอีกงง หัวเราะไอ้ตูด
หลอกลวงเด็กต่ำกว่าสิบแปดปี
สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นท่านจะได้เหรียญตัวนี้ไปทันที
อุ้ยถูกมากค่ะ
ถ้าท่านเอฟตอนนี้ท่านจะได้เลยนะครับ
มีของอะไรอีกพวกเอามาให้หมด
กระเป๋า กระเป๋าซื้อมาให้ลูกชายไอ้เราก็ลืมไปว่าพวกนี้มันเทรนเกาหลี
เออ เออ
ว้าว
สัมผัสเองเหรอ
เฮ้ยมันธีมวัฒนธรรม
นี่เออ
การแต่งตัวไปมันต้องให้เข้ากับสถานที่ การไง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้
ก็ถ้ากินไอติมที่อร่อยที่สุดในโลกไงนี่นี่ดูนะดูดูดูคนแรกก่อน กินไอติมอร่อยที่สุดในโลก ไหนอีกคนหนึ่งนะอยู่ไหนคนนี้ กินไอติมอร่อยที่สุดในโลก
รู้จักล่อลวงเด็กเสยป่ะ
ดูสิ เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมอ่า งงเลยงงเลยงงเลย ไอ้ยะ
มาเจเราเดี๋ยวเด็ก